สวัสดีค่ะยีป้าบ้ากล้องนะคะ ช่อง YouTube ที่มีทั้งสาระและไร้สาระค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาไปดูในเรื่องของมีประโยชน์กันสักนิดนึงค่ะ พาไปกินผักกันดีกว่าค่ะ ผักที่ว่านั้นคืออะไร ไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของต้นอ่อนผักบุ้งจากร้าน Organic House นะคะ ขาวอวบเลยล่ะค่ะ แล้วก็ดูสะอาดน่าทานเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่ Facebook Soshi Must Go On หรือผกามาศองค์อาจอันตภูมิค่ะ เพราะว่าสองคนนี้นะคะ เป็นเจ้าของร้าน Organic House นั่นเองค่ะ เจ้าของสโลแกน ปลูกด้วยรักฟูมฟักด้วยใจค่ะ และทำไมต้องเป็นต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งธรรมดาไม่ได้หรอ ผักบุ้งที่เป็นต้นโตแล้วไม่ได้หรอ ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่แค่ว่าต้นอ่อนผักบุ้งนี่นะคะ อ่อนๆแบบนี้จะมีประโยชน์มีคุณค่าสารอาหารมากกว่าต้นโตต้นใหญ่แล้ว ห้าถึงสิบ เท่าเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าผักบุ้งนะคะ ใครๆก็รู้ว่ามีวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีนนะคะ บำรุงสายตาแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลายๆคนคงจะยังไม่รู้แน่เลยว่าต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมีฟอสฟอรัสสูงด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ นอกจากคนไข้โรคไตที่ชอบทานผัก หรือว่าแอบทานผักนะคะ ถ้ามีผลฟอสฟอรัสสูงในเลือดนะคะ ก็ควรระมัดระวังเรื่องการทานต้นอ่อนผักบุ้งนี้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่สุขภาพดีอยู่แล้วยังไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ต้องรับการฟอกเลือดนะคะ ก็สามารถทานได้เป็นปกติเลยค่ะ เพราะว่าต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ให้ประโยชน์มากมาย มีทั้งวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัสนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังแคลอรี่น้อยด้วยนะคะ เป็นพืชผักที่เพิ่มไฟเบอร์ แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องต้นอ่อนผักบุ้งรออยู่นะคะ ป้าจะต้องไปลิ้มลองแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ทานอาหารให้หลากหลายให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คลิปนี้ป้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ